สวัสดีครับ ผมนายชาญวิทย์ เชือกรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอ่าหัวข้อพฤติกรรมนักท่องเที่ยวของนักศึกษาและบทสัมภาษณ์ดังกล่าวที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ ความหมายของการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยครับมันหมายถึงการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจหรือเพื่อความสนุกสนาน ตื่นเต้นหรือเพื่อหาความรู้นะครับผมอ่าการท่องเที่ยวเนี่ยครับจะแบ่งได้เป็น สาม รูปแบบนะ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบการท่องเที่ยวแบบแหล่งธรรมชาตินะครับ ก็จะแบ่งย่อยไปอีกครับเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ก็ หนึ่งจุดสอง การท่องเที่ยวเชิงนิเวศทะเลนะครับ ก็เกี่ยวกับทะเลนะครับอ่าแล้วก็สามนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยานะครับ เกี่ยวกับพวกภูเขาธรรมชาตินะครับ ที่เป็นหินผาลานหินทรายอะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ก็เหมือนพวกอ่าไปเที่ยวพวกสวนอะไรพวกนี้นะครับ ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์นะครับสองนะครับข้อสองใหญ่เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมนะครับ แบ่งได้เป็นอ่า สองจุดหนึ่ง นะครับเชิงประวัติศาสตร์นะครับ สองจุดสอง นะครับ อ่าการท่องเที่ยวชมวัฒนธรรมและประเพณีนะครับอ่าแล้วก็ สองจุดสาม นะครับการท่องเที่ยวชมวิถีในชนบทนะครับรูปแบบที่สามนะครับเข้าแบบความสนใจในพิเศษนะครับหนึ่งนะครับเชิงสุขภาพนะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับแล้วก็สองศึกษาและศาสนานะครับแล้วก็ สามจุดสาม นะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงศึกษากลุ่มชาติพันธุ์หรือวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยนะครับผมจากที่เราได้สัมภาษณ์บุคคลนะครับทั้งสามคนนะครับได้ข้อสรุปที่ว่านะครับทุกคนจะเลือกการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับอ่าสามคนก็จะมีคุณภูมินทร์คุณทัศทนแล้วก็คุณอนุชานะครับ จากการสัมภาษณ์นะครับจะมีตัวเลือกที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็อยากไปกับเพื่อนนะครับบางคนก็อยากไปกับแฟนบางคนก็อยากไปกับครอบครัวจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับยุคสมัยนี้คนส่วนใหญ่จะเลือกไปที่น้ำตกทะเลภูเขาหรือว่าอ่าไปที่ที่บรรยากาศดีและก็อ่าดีต่อสุขภาพ นะครับการเลือกที่พักจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่สถานที่นะครับแล้วแต่การเที่ยวกับแฟนหรือว่าจะเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าจะเที่ยวกับครอบครัวนะครับการเลือกที่พักจะแตกต่างกันออกไปนะครับในสถานที่นั้นๆนะครับ และแต่ละคนจะมีการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่ารูปแบบการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันนะครับ บางคนก็อยากจะไปอ่าเที่ยวแบบกางเต็นท์นะครับหรือว่าไปกับแฟนไปดูหมอก ไปกับเพื่อนไปพักแบบว่าหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านแบบว่าเล็กๆนะครับที่หมอกผ่านนะครับเพื่อกินบรรยากาศกินลมชมบรรยากาศประมาณนี้นะครับครับเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงก็คือการเลือกที่พัก เลือกสถานที่ท่องเที่ยวการเลือกสถานที่นอนหรือว่าที่พักนะครับ ได้มีทางเลือกที่เยอะนะครับแล้วก็เป็นความคิดหลายๆความคิดมารวมกันทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับ